الله الرحمن الرحيم الحمد لله بنعمته تتم الصالحات والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا رب يسر ولا تعسر ในการ ปฏิสัมพันธ์ ระหว่างผู้คน เรากับคนรอบข้าง โดยเฉพาะกับคนใกล้ชิดเราเนี่ยแน่นอนมันย่อมมีปัญหามีอุปสรรคมีความไม่เข้าใจกันมีสิ่งที่เป็นบวก มีสิ่งที่เป็นลบมีสิ่งที่เราพอใจมีสิ่งที่เราไม่พอใจ และการอยู่กับคนรอบข้างมันมีผลกับความสุขในชีวิตของเราถ้าหากว่า เราอยู่ด้วยความเข้าใจ มีความอารมณ์อร่วย สิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นความสัมพันธ์ก็ราบรื่นแต่ถ้าหากว่าเราอยู่แบบไม่เข้าใจไม่มีวิธีการเนี่ย เราก็จะเกิดความทุกข์ความไม่เข้าใจความบาดหมางที่เกิดขึ้น แล้วเราจะทำยังไงที่จะเรามีเทคนิค ที่ทำให้เรานั้น มีปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้างได้อย่างดีวันนี้มีคำตอบนะ ชักฟอฎีละตุชัยคอับดุลเราะห์มานบินนาซิรอัสซะอดีได้กล่าวว่า ฟัศลุนไอฮาซาฟัศลุนนี่บทหนึ่ง วะฟีกอลินนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในคำพูดคำสอนของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า ลายัฟรัก มุมินุนมุมินะตัน มุมินผู้ศรัทธาผู้ศรัทธาชาย ก็อย่าได้ตำหนิ อย่าได้ โกรธเกลียดกับมุมินะผู้ศรัทธาหญิงเลย ละอินกะริฮะมินฮาคุลุกอนหากเขาไม่หากเขารังเกียจนิสัยหนึ่งจากนางคือไม่พอใจไม่ชอบ รอฎียมินฮาคุลุกอนอาคาระ เขาก็ยินดีเขาก็พอใจใน นิสัยอื่นๆอีก ที่อยู่ที่ตัวนาง หลักสำคัญเลยนะถือว่าเป็นกฎทองก็ว่าได้ ในการที่เรานั้นจะ มีความดี มีความเข้าใจในการอยู่ร่วมกัน คำว่ามุมินมุมินะเนี่ย หะดีษเนี่ยของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมใช้คำภาพในภาพรวม มุมินผู้ศรัทธาชายอย่าได้ตำหนิอย่าได้โกรธเกลียดมุมินะเลย เนี่ยคำนี้บรรดาอุลามะส่วนใหญ่ก็จะใช้ในชีวิตในครอบครัวระหว่างสามีภรรยา แต่ในขณะเดียวกันคนรอบข้างก็เข้าข่ายด้วยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นอย่างไรบ้าง ฟาอิดะตานีอัซีมาตานีในประโยคนี้มีประโยชน์ ใหญ่ๆอยู่สองประโยชน์ อิฮดาฮูมาประการแรก อัลอิรชาดุอิลามุอามะละติซาวจิ เป็นคำแนะนำหรือคำให้โอวาทของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้ปฏิบัติ อัซาวจะกับภรรยา ก็คือกับสามีกับภรรยา ชีวิตในครอบครัว วัลกอรีบ ปฏิบัติกับคนที่อยู่ใกล้ชิด กับเครือญาติกับลูกกับพ่อ วัศซอฮิบกับเพื่อน ในที่ทำงาน ในที่เรียน วัลอามิล กับลูกน้อง กับผู้ที่ปฏิบัติ วะกุลวะกุลลิมันบัยนะกะวะบัยนะฮูอะลากะตันวัตติซอลุนและให้ปฏิบัติกับทุกคนแหละ ที่ระหว่างท่านกับเขาเนี่ยมีปฏิสัมพันธ์กันมีอะลากะมีความเชื่อมสัมพันธ์และการติดต่อกัน กับผู้คนโดยทั่วๆไป พูดง่ายๆกฎทองในการ ปฏิสัมพันธ์กับผู้คนในการอยู่ร่วมกับผู้คนที่จะทำให้เกิดความดี ไม่ให้เกิดปัญหา คือให้เรานั้น มองข้ามสิ่งที่บกพร่อง และให้ใส่ใจกับสิ่งที่ดีงาม นั่นคือกฎสำคัญเลย ถอดรหัสจากคำสอนของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม วะอันนะฮูยัมบะกีอันตุตินะนัฟซะกะ และสมควรเลยที่ท่านนั้นจะต้องเตรียมใจ อาลาอันนะฮูลาบุดดะอัยยะกูนะฟีฮิอัยบุน ว่ามันจะต้องเกิดมันต้องมีข้อตำหนิ เตรียมใจไว้เลยนะเข้าใจเลยนะ ว่าคนแต่ละคนที่เราอยู่ร่วมกันเนี่ยคนที่เราจะสนิทจะเข้าใจเขาอย่างไรก็ตามแต่คนนั้น มีข้อบกพร่อง ไอบนเนี่ยมีตำหนิ เอานัก เอานักสนหรือข้อบกพร่องไม่มีใครร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก เอาอัมรนตุกริฮูฮูหรือเขาจะต้องมีเรื่อง มี ประเด็นที่ท่านไม่พอใจที่ท่านรังเกียจ จะให้ถูกใจทุกเรื่องมันเป็นไปไม่ได้หรอก อันนี้ต้องเข้าใจเลยนะในพื้นฐานการอยู่ร่วมกับผู้คน ฟะอิซาวะยัตตะซาลิกะ เมื่อท่านมีความเข้าใจดังกล่าว ว่าคนมีทั้งดีมีทั้งไม่ดีมีทั้งสิ่งที่มีตำหนิมีข้อบกพร่อง ฟะกอรินบัยนะฮาซานั้นท่านจงเปรียบ ก่อนที่จะโกรธก่อนที่จะ ก่อนที่จะเกลียดเขา ฟะกอรินบัยนะฮาซานั้นจงนำสิ่งนี้นั้นมามาเปรียบเทียบมาเปรียบกันสิ่งที่ดีสิ่งที่ไม่ดี วะบัยนะมายาจิบุอะลัยกะ นั้นเปรียบข้อตำหนิข้อบกพร่องที่เกิดขึ้น วะบัยนะมายาจิบุอะลัยกะ และเปรียบระหว่างสิ่งที่จำเป็นที่ท่าน เอายัมบะกีและก็หรือสมควรสำหรับท่าน <coughs> มินกุวะติลอิตติซอลวัลอิบกออะลัลมะฮับบะที่มันมีความจำเป็นที่จะต้องติดต่อและคงอยู่ในความรักก็คือเปรียบ ถ้าเราโกรธเขาถ้าเราเกลียดเขาแน่นอนมันต้องตัดขาดความสัมพันธ์ สิ่งที่ไม่ดีงาม จะฝังใจ จะนึกแต่สิ่งที่ไม่ดีงามมันก็จะกลายเป็นประเด็นที่สร้างความบาดบาดหมาง นั่นก็คิดเอามาดูว่าอืมเขาอาจจะมีสิ่งที่ไม่ดี มีคำพูดบางคำพูดไม่ไม่เคยดีมีประเด็นในข้อนี้ พยายามแก้ไขแล้วก็ไม่ได้แต่สิ่งดีๆอีกมากมายเลยที่เขามีอยู่ เขาอาจจะเป็นคนอบอ้อมอารี เขาเป็นคนที่ไม่เห็นแก่ตัว อีกเยอะแยะเลยที่เราเราเห็นในคนคนนั้นเนี่ย นั้นก่อนที่จะโกรธก่อนที่จะเกลียดหรือก่อนที่จะพูดคำพูดที่ไม่ดีงามก็ให้มาเอามาเทียบกันดูก่อน เอาสิ่งนี้เข้ามาเลยเทียบดู ถ้ามีประเด็นที่ไม่พอใจเกิดขึ้นก็นึกถึงสิ่งดีๆที่คนคนนั้นเขามีกับเราประเด็นที่มีความที่มีความดีเนี่ย นั้น บิตะซักกุริมาฟีฮิมินัลมะฮาซินโดยการที่ท่านก็นึกถึงสิ่งที่เป็นความดีเนี่ย วัลมะกอซิดอัลคอซะฮ์วัลอามะและมันมี จุดประสงค์หลักที่เป็นเรื่องเฉพาะและเป็นเรื่องทั่วๆไปคือเขา เป็นสามีเราเป็นภรรยาเราเป็นเจตนาที่มันจะต้องอยู่ครองคู่กันไป คือเขาเป็นพี่เป็นน้องเราซึ่งความเป็นพี่เป็นน้องเนี่ยเป็นเรื่องที่มีความสำคัญ ซึ่งเขาเป็นคน เนี่ยเป็นเพื่อนเราเนี่ย มีมะกอซิดคอซะฮ์วัลอามะมีมีจุดประสงค์ร่วม เฉพาะแล้วก็จุดประสงค์ร่วมที่เป็นในส่วนร่วมส่วนส่วนส่วนรวม ทำงานด้วยกัน จุดประสงค์องค์กรไปด้วยกัน มีเจตนาแน่วแน่ไปด้วยกันแต่ในการขณะที่เราปฏิบัติงานที่อยู่ด้วยกัน มันจะให้ถูกใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นไปไม่ได้ นั้นก่อนที่จะ ตัดความสัมพันธ์ก่อนที่จะโกรธจะเกลียดอะไรก็ตามลอง หลักกฎทองในข้อนี้ก็คือว่า ให้มองสิ่งดีๆที่เขามีอยู่ พอมองสิ่งที่ดีแล้วสิ่งนี้เราก็จะพบมันมีอีกมากมีเยอะแยะมากมายเลย แต่สิ่งนี้มันก็จะมาจะละลาย มันก็จะมา ลด ความโกรธความเกลียดที่อาจจะเกิดขึ้น วะบิฮาซัลอิกฎออิอานิลมาซาวีและด้วยกับการมองข้ามสิ่งที่เป็นข้อบกพร่องสิ่งที่ไม่ดีงาม ที่มันอาจจะเกิดขึ้นกับนิสัยของคนบางคน วัลมุลาฮาวะติอัลมะฮาซินและการให้ความสำคัญกับสิ่งที่ดีๆคือโฟกัสกับสิ่งที่ดีๆ ตะดูมุสฮตะดูมุสฮบะตุ นะ ความเป็นเพื่อน ความสนิท ก็จะคงอยู่ วะริตติซอลความสัมพันธ์ก็ยังคงอยู่ความติดต่อก็ยังคงอยู่ วะตุติมิรอฮะตุวะตะฮซุลุซาลิกะวะตะฮซุลละกะละกะ และความโล่งความสบายใจก็จะมีความสมบูรณ์และมันก็จะเกิดขึ้นกับท่านอันนี้เป็นเรื่องใหญ่หนึ่งในความสำคัญนะ เพราะหนึ่งในสิ่งที่ที่ เราโกรธกันเราเกลียดกันมันทำให้เรานั้นมีความทุกข์โดยเฉพาะกับคนใกล้ชิดเราเนี่ย นั้นในทุกครั้งที่ มันมีเหตุการณ์ที่ไม่ดีมีคำพูดที่ไม่ดี ขอให้เราได้คิดสิ่งที่ดีๆมันจะช่วยให้เรานั้น ลบเอาสิ่งที่มีคำพูดที่ไม่ดีสิ่งที่ไม่ดีออกไปจากจากใจเราได้ และสิ่งนั้นก็จะเป็นความความสุขความดีงามสำหรับเรานี่เป็นคำสอนของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเลยเป็นกฎทองเลย โดยเฉพาะในชีวิตคู่โดยเฉพาะ เพื่อนโดยเฉพาะคนรอบข้างคนข้างเคียงจำไว้ในหลักการนี้ เหมือนหะดีษนบีที่กล่าวว่า อันนัส กัลอิบิลฟิลมิอะคนเราก็เหมือนอูฐ <coughs> ร้อยตัวนั่นแหละ คืออูฐร้อยตัวเนี่ยจะหาจะหาอูฐที่เป็นความ perfect สมบูรณ์แบบเลยเนี่ยน้อยมากเลยมันต้องมีตำหนิมีข้อบกพร่อง นั้นเราต้องเข้าใจในจุดนี้อยู่ร่วมกันด้วยความเข้าใจ บางครั้งต้องปิดตาข้างเดียว มองในสิ่งที่ดีๆที่จะเกิดขึ้นมา ครั้งหนึ่งที่อุมัรบินคอตอบ มีคนไปร้องไปร้องเรียน เกี่ยวกับปัญหาระหว่างระหว่างสามีระหว่างภรรยา ชายคนนี้ก็ไปรอหน้าบ้านท่านอุมัรบินคอตอบ เพื่อไปร้องเรียนนะครับปัญหากับภรรยามากเลยภรรยาดูแล้วมีตำหนิมีข้อบกพร่องมากมายเลย แต่พอไปถึงบ้านอุมัรบินคอตอบปรากฏในบ้านของอุมัรบินคอตอบ มีเสียงภรรยาดังบน ชาติอุมัรบินคอตอบก็ออกมายิ้มแล้วก็ออกมาแล้วถามว่า มาทำไมเนี่ย เพื่อนซอฮาบะห์คนนั้นก็กล่าวว่าเนี่ยท่านก็จะมามาเรื่องเดียวกับที่ท่านโดนบ่นมานั่นแหละคือเรื่อง เรื่องภรรยา ไม่เคยถูกใจเลย แต่พอมาเห็นท่านแล้วนะก็ไม่ไม่กล้าที่จะมาปรารภกับท่าน ท่านอุมัรบินคอตอบก็กล่าวถึงหลักการที่อยู่ในความหมายของหะดีษนี้นะ ก็บอกเราลองคิดดูนะ ใครซักเสื้อผ้าให้เราใครหุงอาหารให้กับเราใครที่คอยดูแลลูกเลี้ยงดูลูกให้กับเรา ก็คือภรรยาแม่บ้านซึ่งเขา มีภาระที่จะต้องดูแล มีความเหนื่อย ดังนั้น สิ่งดีๆที่เธอนั้นมีเยอะแยะมากเลย สิ่งที่ไม่ดีมันอาจจะมีบ้าง นั้นลายะฟรักมุมินมุมินะ มุมินผู้ศรัทธานั้นก็อย่าได้ตำหนิ อย่าได้รังเกียจมุมินะเลยและเช่นเดียวกันก็คือความหมายก็คือมุมินะคนที่เป็น ภรรยาก็บางครั้งก็อย่าได้ตำหนิ อย่าได้ ดุอย่าได้เกลียดสามีในบางในนิสัยบางนิสัยที่ไม่ดีเพราะอินกะริฮะมินฮาคูลุกอนหากไม่พอใจในบางนิสัยรอฎิยะมินฮาคูลุกอนอาคอตก็จะมีนิสัยดีๆอีกมากมายเลย อ่านั้นข้อแรกคือต้องให้เข้าใจ ว่าคนเราไม่มีความ perfect มีตำหนิมีข้อบกพร่อง นั้นเมื่อ <coughs> มีคำพูดไม่ดีมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นแล้วก็ให้เราดูสิ่งดีๆที่อยู่ในคนคนนั้น ก็คือมองข้าม <coughs> สิ่งที่เป็นข้อบกพร่องแล้วก็ให้ความสำคัญกับสิ่งที่ดีๆอัลฟาอิดะตุอัลซานี <coughs> ประโยชน์ที่สองในหะดีษนี้ คำโอวาทของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในหะดีษนี้ยังให้ประโยชน์ให้คุณค่ากับเราว่า วะฮิยะประโยชน์หรือคุณค่าในข้อนั้นคือซะวาลุลฮัมวัลกอลัก การขจัดเอาความวิตกกังวลและความกัดกุ้มใจให้ออกไป วะบะกออุสซอฟะวะบะกออุสซอฟะ และการคงอยู่ของความสดใส จิตใจที่แจ่มใสซอฟะจิตใจที่แจ่มใสไม่ขุ่นมัว การโกรธการเกลียดจะทำให้จิตใจนั้นขุ่นมัว วัลมุดาวะมะตุอะลัลกิยาบิลฮุกูกอัลวาญิบะฮ์วัลมุสตะฮับบะฮ์และการ ยืนการคง การคงอยู่ การ มีความสม่ำเสมอในการยืนหยัดในการปฏิบัติ กับสิทธิต่างๆกับความรับผิดชอบนะฮุกุกเนี่ยทีนี้แปลว่า กับความรับผิดชอบต่างๆที่เป็นวาญิบแล้วก็สิ่งที่เป็นมุสตะฮับบะห์ถ้าเป็นสามีก็ต้องเลี้ยงดูหานะฟะกอเป็นภรรยาก็ต้องต่ออาเชื่อฟังสามีนั่นคือเนี่ยการดาวามในเรื่องนี้ วะฮุซูลุรรอฮะฮ์บัยนัตตอรฟัยนิ และการ เกิดการได้รับความโล่งความสบายใจของแต่ละฝ่ายก็ความหมายคือก็อยู่ในเรื่องนี้แหละ หนึ่งในสิ่งที่มาขจัด <coughs> เอาความ ความ โกรธ ความเกลียดซึ่งเป็นที่มาที่ไปของความความทุกข์ ขจัดเอาความเอาความเอาปมประเด็นอยู่ในใจออกไป และสามารถที่จะปฏิบัติหน้าที่ของแต่ละคนได้เนี่ยก็คือนี่เลย หลักการที่มีความสำคัญที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนกับเราไว้ มองข้ามสิ่งที่เป็นข้อบกพร่องในแต่ละคนที่อาจจะเกิดขึ้นและใส่ใจกับสิ่งที่ดีๆที่คนคนนั้นมี ตรงกันข้ามนะวะมันลัมยัสตัรชิดบิฮาบิฮาซัลลซีซะกะเราะฮุอันนบียุศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบุคคลใดก็ตามที่ไม่รับคำแนะนำไม่รับคำโอวาท จากท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนี้ บัลอากาซัลกอฎียะห์เสร็จแล้วก็ทำตามสิ่งเขากลับทำสิ่งที่ตรงกันข้าม กับเรื่องที่นบีสอน เป็นแบบไหนล่ะ ฟาลาฮิฎะอัลมุซาวิยะห์โดยเขาใส่ใจกับเรื่องตำหนิ <coughs> ข้อบกพร่องที่คนคนนั้นมีอยู่ วะอามียะอานิอานิลมหาเซนแล้วก็มองไม่เห็นถึงสิ่งที่ดีๆที่เกิดขึ้นซึ่งมันเป็นเป็นส่วนใหญ่ของคนเราอะ มันทำให้ชีวิตคู่อับปางลงหลายๆคู่มันทำให้ความสัมพันธ์อันดีงาม คนในครอบครัวคนที่เป็นเพื่อนฝูงนั้นต้องขาดสะบั้นลง ก็เพราะเนี้ยมอง มองแต่ข้อเสียมองแต่สิ่งที่ไม่ดี ซึ่งเขาไม่เข้าใจเลยว่าคนเรานั้นมันมีมันไม่มี perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก นั้นใครก็ตามที่ไม่ทำตามคำแนะนำของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฟะลาบุดดะ ไอยักละไอ ยักละก็ มันก็แน่นอนย่อมเกิดความ ความวิตกกังวลเกิดขึ้นคือความทุกข์ กลัก ความทุกข์ความกระวนกระวายใจ นอนไม่หลับเพราะว่าทะเลาะกัน วลาบุดดะและแน่นอนมันจะต้องเกิดแน่นอน ไอยะตะกัดดะเราะ ที่มันจะต้องเกิดความขุ่นมัว มาบัยนะฮูวะบัยนะมัยยัตตะซิละมัยยัตตะซิลุบิฮิมินัลมะฮับบะห์ ความขุ่นมัวที่เกิดขึ้นระหว่างคนที่เขาจะต้องติดต่อสัมพันธ์กับเขา ไอ้คำว่าขุ่นมัวที่ว่านั่นคือมินัลมะฮับบะห์อันนั้นมาจากความรักความรักที่มีอยู่มีปัญหาและความรักที่เป็นความใสความสะอาด ความหอมความหวานความสุขเนี่ยมันก็เริ่มขุ่นมัว เริ่มจะเป็นความทุกข์เริ่มไม่เข้าใจกัน วะยะตะกัตตออุ และมันทำให้ขาด ขาดสะบั้นลงตัดขาดลง กะซีรุนมินัลฮุกูก ความรับผิดชอบส่วนใหญ่ อัลลตีอะลากุลลินมินฮุมาอัลมุฮาฟะซะตุอะลัยฮาซึ่งในแต่ละฝ่ายเนี่ยจะมันจะต้องรักษาคือสิทธิที่ต้องมีอยู่ สามีที่จะต้องมีอยู่ที่จะให้กับนาง ภรรยาที่จะต้องมีให้กับสามี ซึ่งต่างแต่ละคนก็มีสิทธิสิทธิระหว่างลูก กับพ่อกับแม่สิทธิระหว่างแม่พ่อกับลูกทั้งหมดเลยมันมีต่างคนต่างมีสิทธิ นั้นถ้าหากความโกรธความเกลียดเกิดขึ้นมาเนี่ยมันทำให้สิ่งนี้นั้นมีปัญหาแล้ว สิทธิอันนี้นั้นจะมีข้อบกพร่องแล้ว ความไม่เข้าใจกันก็จะมีข้อมันก็จะเกิดขึ้นแล้ว นั้นหลักการของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบทนี้จึงเป็นหลักการที่มีความสำคัญเป็นอย่างดีเลยเป็นกฎทองในการคบในการปฏิสัมพันธ์กับผู้คนเลยโดยเฉพาะกับคนรอบข้าง อาจารย์ไว้เลยว่า ลายัฟรักมุมินมุมินะ ผู้ศรัทธาชาย ก็จะได้ตำหนิผู้ศรัทธาหญิงเลยซึ่งรวบรวมซึ่งครอบคลุม ทั้งสามีทั้งภรรยาทั้งเพื่อนทั้งฝูงทั้งญาติสนิทมิตรสหาย ทั้ง มนุษย์ทุกทั้งหมดเลยก็ว่าได้ เพราะว่าอะไรล่ะให้สังเกตให้เปรียบ อินกะริหะมินฮาคุลุกอน หากไม่พอใจ ไม่ชอบในบางนิสัยรอฎิยะมินฮาคุลุกอนอาคอรมันก็ยังมีอีกนิสัยอีกมากมายที่สร้างความยินดีสร้างความพอใจดีๆให้กับท่าน วะศ็อลลัลลอฮุอะลาซัยยิดินามุฮัมมัดวะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน